แล้ว
ถ้าอ๋อจะถ่ายวิดีโอใส่เร็วๆถ่ายรูปธรรมดาก็ได้
แต่ดูเพื่อถ่ายวิดีโอไปแล้ว
ถ่ายเลยถ่ายแล้วถ่ายเลย
ก็ข้างๆกันนะมันเป็นรูปกล้องหนูก็กดได้ถ่ายธรรมดาให้น้องด้วยลูก
ค่ะแต่หนูถ่ายวิดีโออยู่
ก็บอกว่าโอ้โอ้ เอามานี่ไม่พ่อมาเออเอามาเอามาไม่ต้องไปกดออกอ่ะอ่ะระวังกระโปรงเปื้อน
พ่อถ่ายเล่น ค่ะ
อู้จะซูมทำไมเนี่ย ไหนไงหน้าขึ้นมาไม่ต้องไปกด
ได้ผงผงด้วย
ยิ้มยิ้ม
เลยผงผง
เอาใส่เลยเอาใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็ม ไม่ต้องไปกดใส่ให้เต็ม
ต่อย
ต่อยทำไมอ่ะ
ต่อยให้มันแน่นแน่น
โอ้
ใส่เป็นก้อนด้วย
ใส่ให้เต็มค่ะเร็ว
ทำไมพ่อใส่ไม่เต็ม
เอา เวลาพ่อบอกหนูหนูก็มาไอ้นี่กับพ่อไม่งั้นหนูปลูกเองเลยนะ
ก็ได้ ชุบ
แงนหน้าขึ้นมา
ชุบ
แงนหน้าขึ้นมาค่ะยิ้มด้วย
ตุ้ง
ไหน
ตุ้ง กุ้ง
อืมอืมอืม เอาเกียร์ทีนี้เกียร์ เกียร์ดินให้รอบ ไม่ต้องกด รดน้ำให้เปียก
หนูเจาะรู
ไม่ต้องเจาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเจาะค่ะ
หนูอยากเจาะ
ไม่ต้องเอาน้ำใส่ให้หมดนี่เทน้ำ
อยากเจาะ
เทน้ำใส่
เจาะก่อน
อ่ะเจาะเจาะอ่ะ
เจาะหนึ่ง
เอาไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกถ้าลึกมันไม่เกิดลูก
หนูไม่ลึกหนูลึก
มันลึกเกินนั่นน่ะ
เอาก็ดินกบใหม่
กดลงไปเออ นิดเดียวอ่ะพอ เออ เออ อืม อืม
แล้วนี่ดูนี่
อ่ะเอามือมา
พ่อหนูรู้ ไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำส่วนโฟเอมคือท่อลำเลียง
อ๋อ
อ้าวหยอดหยอด
อาหาร
เฮ้ยรถ
หยอดที่หนูกดเอาโรยให้มันทั่ว
พ่อขาข้าจะเป็นรากฝอยมันมันอาจจะ
เอาขออีก อีก
ที่จริงหนูรู้
ฮะอีก เอาไม่เทหรอก
เก้า เก้าถ้าเติมเยอะขนาดนี้มันโตชะ ระวังนะมันรากมันจะกินกัน อย่างเช่นต้นนี้
อืมอ่ะพอแล้วลูกพอแล้ว
มันมี
พอแล้วมันเยอะไป
สองต้นนะมันจะรากมันจะกิน
มันไม่ได้กินกันหรอกลูกข้าวมันไม่
ไม่ใช่ หนูว่าหมายถึงว่าในโอ่ง
โอ้ อืม อันรดน้ำค่ะรดน้ำให้ชุ่ม
เทเลยไหม
อ่ะให้ทั่วให้ทั่ว
ให้ดินมันชุบน้ำไป
เออ อืม
นาน
พอแล้วไม่ต้องไปจับมันไม่ต้องไปจับปล่อยมันปล่อยไม่ต้องจับค่ะ เวลาบอกอ่ะ
อันนี้ นี่แหละ
อืมโอ้นี่ชุ่ม
เอ้าอันนี้น้อยเกิน เพิ่มอีกนิดนึง นี่ ใส่คนนี้หนึ่งคนนี้สอง เรียบร้อย
พอแล้วพอแล้วไปสสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิ สวัส
ไปล้างมือแป๊บ
โอ้
พอแล้วหนูดำ
เออเออเดี๋ยวไปล้าง พนมมือไว้ ยิ้มด้วย พนมมือยิ้มสวย ดีๆค่ะ เอ้ยไม่ทำอย่างนั้นสวยอ่ะนะ ยิ้ม ยิ้ม เฮ้ย ยิ้ม อืม ไปค่ะ
ดูว่าเล็บจะเป็นผี
เออ ธรรมดาแหละ
ดำขนาดไหน
จ้าจ้าจ้า